สวัสดีค่ะ ช่องยายเพียรมานาเด้อจ้าเมื่อนั้นจะพามาดูฝรั่งจ้าฝรั่งสวยๆงามๆนะคะ มาดูค่ะ กับบรรยากาศนะคะค่ะ จ้ะมาดูบรรยากาศค่ะ ก่อนอื่นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ช่องยายเพียรบ้านนาจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะคะค่ะจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมอีกนะคะค่ะ ไปชมค่ะกับบรรยากาศค่ะ จ้ะพามาชมนะคะ วันนี้จะพามาชม อ่าแมลงค่ะ แมลงนี่กินฝรั่งนะคะค่ะดู ดูค่ะเพื่อนอันนี้จะเป็นแมลงแมลงคามค่ะ ใครเคยเห็นมั่งคะอันนี้ กินกินลูกฝรั่งนะคะ กินเกือบหมดเลยจ้ะดูดูเพื่อนค่ะ ดูนะจ๊ะทุกคน ค่ะ ดูค่ะ นี่ ค่ะ เยอะมากเลย จะกินกินเกือบทุกต้นเลยจ้ะดู นี่ฝรั่งนี่ก็สวยมากเลยจ้ะนี่ดูฝรั่ง ในช่วงเช้าๆนะคะ นี่ พามาดู กับบรรยากาศ สวยงามมากค่ะ ฝรั่งนะคะ พามาชมค่ะ พามาชมกับบรรยากาศฝรั่งสวยงามค่ะ ดูนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะสวยมากเลยค่ะแมลงนะคะ แมลงนี้ แมลงนี้กินได้นะคะแมลงค่ะดูฝรั่งนะคะนะ ฝรั่งสวยๆงามๆค่ะเพื่อน ทุกคน ดูนะคะสวยๆงามๆ ค่ะนี่ดูนะคะพามาดูแมลงนะคะ ค่ะวันนี้พามาดูแมลง ดูค่ะเพื่อน นี่ อันนี้เป็นแมลงคามนะคะจะเยอะมากเลย เยอะมากจริงๆเลยจ้ะดู นี่ต้นนี้นะคะนี่มี แต่ฝรั่งนี่สวยมากเลยนะคะฝรั่งนี่สวย ค่ะพามาเที่ยวชมนะคะโอ้ยแดดแรงมากเลยค่ะ แดดแรงมากเลย ค่ะเพื่อนๆมา ดูนะคะ นี่มาดูต้นนี้ ค่ะ พามาเที่ยวชมนะคะโอ้ยสวยงาม อันนี้ก็มัดไว้นะคะมาให้แมลงกินนะคะตัวที่ไม่มัดนี่แมลงกินเรียบแล้วค่ะ ค่ะมาดูนะคะกับบรรยากาศสวยๆงามๆช่องยายเพียรบ้านนาค่ะนำเสนอวันนี้ ใครที่มีสวน ฝรั่งเป็นเหมือนกันไหมคะ แมลงลงเลยค่ะฝนมันชุกไงฝนมันชุกแล้วแมลงลงค่ะดูเพื่อน ดูจากทุกคนดู ดูค่ะ อืม อันนี้จะเป็นแมลงคามนะคะเยอะมากเลยกินทุกลูกเลย สงสารชาวสวนนะคะเป็นอย่างนี้นะ พามาเที่ยวชมนะคะ บรรยากาศนะคะธรรมชาติสร้างมาจ้า ธรรมชาติสร้างมาก็เป็นอย่างนี้แหละ จ้ะ ความเสียหายนะคะอันนี้ฝรั่งจะลูกใหญ่มากนะคะอันนี้มัดไหมอันนี้ก็เน่าไปแล้วฝนชุกไงผลผลิต ไม่ค่อยได้หรอกจ้ะ ดูนะคะช่องยายเพียรบ้านนาจ้า พามาชมกับบรรยากาศนะคะ สวยๆงามๆ ค่ะ อันนี้ฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูฝรั่งไร้เม็ด แมลงกินหมดแล้ว ค่ะนี่จะพาเที่ยวชมนะคะเออ ค่ะ พาเที่ยวชมค่ะสวยๆงามๆนะคะ ค่ะ มีเกือบทุกต้นเลยจ้ะ มีทุกต้นเลย นี่นี่ นี่พามาดู ดูค่ะต้นนี้ก็เน่าเต็ม ค่ะเสียดายนะคะจ้ะ นี่ ค่ะดู นี่ เธอ ค่ะ กินนะไอตัวนี้ นี่มี กินแล้วเธอกินแล้วเธอเนี่ย กินหมดเลยจ้ะต้นฝรั่งนะคะ ค่ะพาเที่ยวชมนะคะ จ้ะ เป็นฝรั่งนะคะนี่สวยมากเลย กินกินจนหมดเลย ความเสียหายค่ะ พามาดูค่ะ จ้ะ ค่ะ กินจนหมดแล้วนะเธอนะนี่ค่ะ ดู อันนี้ ดูค่ะเพื่อนดู ดูนะ เธอจะกินจนหมดเลยเนี่ยเนี่ยมันจะเกาะเข้าไปข้างในเลย สองตัวสามตัวเลย จ้ะเพื่อน อืม อืม นี่ไอตัวนี้แหละค่ะกิน เยอะมากเลย แต่ตัวนี้กินได้นะคะ ค่ะตัวนี้กินได้นะคะกินอร่อยมากเลยนะคะ ทอด ตำน้ำพริกนี้อร่อยสุดยอดเลยนะเนี่ย แถวอีสานจะกินคนอีสานกินนะคะแต่พาเที่ยวชมนะคะ มีทุกต้นเลย ค่ะ จ้ะเนี่ยไอตัวหนึ่งดูค่ะ ไม่ธรรมดานะเธอนะค่ะ ตัวนี้ค่ะนี่ไม่ธรรมดา ค่ะเพื่อน กินทุกตัวเลยกินทุกอันเลย อืม อืม ดูค่ะดู ไม่ธรรมดาเธอไม่ธรรมดา ค่ะไปดูต้นโน้นนะคะ โอ้จับไปตำน้ำพริก มาฝั่งนี้ค่ะดู โอ้ ดูค่ะ เยอะมากเลย เอ้ย ทีนี้ดูดูดู เยอะมากเลย ค่ะดู ได้เยอะแล้วค่ะ มันมันกิน มันกินทุกต้นเลยนะคะไม่ใช่ธรรมดานะมันกินทุกลูกเลยลูกไหนที่สุกๆเธอจะกินเลย ค่ะนี่ ฝั่งนี้มาดู มีทุกต้นเลย พามาดูเนาะ ดูดูดู มันจะกินลูกสุกลูกเน่าๆกินหมดเลย ลูกไม่เน่าก็กินลูกเน่าก็กิน กินทุกต้น ค่ะดู มันเยอะมากเลยนะไม่ธรรมดานะคะ ค่ะดู มีทุกต้นเลย อืม เธอ มีทุกต้นเลย ไม่ธรรมดา นี่ตัวหนึ่งตัวนี้มันเป็นตัวผู้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน ที่สวนเพื่อนๆมีไหมคะ อย่างนี้นะ อันนี้เต็มเลยโอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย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  จับตำน้ำพริกเลยเนาะ ดูค่ะ พาให้ดูนี่โอ้โหล่วงลง ล่วงลงตุบตับตุบตับเลยค่ะดูค่ะ สุดยอดเลยนะเธอดูค่ะล่วงลง นี่ อ่ะอ่ะ ล่วงลงเลยทีนี้นี่ จะล่วงลงเลยเนี่ย แมลงคาม แถวอีสานบ้านเราเรียกแมลงคามนะคะ ถ้าลงที่ดินแล้วมุดเลยนะคะ ลงดินแล้วมุดเลย นี่ค่ะ ลงดินแล้วมุดเลย เยอะมากเลยไม่ธรรมดา เนี่ย ดู บินไปละ บินไปละฝั่งโน้นละอ่ะบินไป ธรรมชาติเนาะคะเนาะ มันก็อย่างนี้แหละอืมเราก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงด้วย ก็ปลูกไปตามธรรมชาติได้กินก็กิน ปลูกไว้กินนะคะไม่ได้ปลูกไว้ขาย ค่ะดูค่ะ ดูนะคะ จ้า สวยงามมาก พามาชมนะคะกับบรรยากาศสวยงามนะคะจ้า สวยๆงามๆ จ้ะ ดูนะคะนี่ สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติสร้างมานะคะค่ะ ไม่ได้ฆ่าไม่ไม่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ก็ปล่อยมันกินไปตามธรรมชาติล่ะค่ะ ทำยังไงได้ก็ปล่อยมันกินดูค่ะเพื่อน ไม่ธรรมดาเนอะฝั่งนู้นเต็มเลยเนี่ย สามตัวสองตัวสามตัวฝั่งนู้นกิน จ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมอีกนะคะช่องยายเพียรบ้านนาจ้าสวัสดีค่ะ